สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินแล้วก็ลูกบ้าน AB มีประเด็นที่บอสบอยซอแอนต้องออกมาชี้แจงออกมาพูดคุยนั่นก็คือในเรื่องของการไลฟ์นะครับงานแต่งของบอสบอยซอแอนในวันที่ 29 ที่จะถึงนี้ โดยมันมีเรื่องราวนะครับโดยตอนแรกบอสบอยซอแอนแล้วก็แอดมินบีบีหรือว่ากลุ่มแอดมินก็ ว่าจะทำเป็นกลุ่มปิดในการไลฟ์นะครับงานแต่งบอสบอยโดยเหตุผลนั้นก็เพื่อที่จะ อยากจะให้แฟนคลับ นะครับตัวจริงๆตัวเป็นๆว่าอย่างนั้นได้สัมผัสบรรยากาศก่อน อื่นใครว่าอย่างนั้นนะครับก่อนใครก่อนคนทั่วไปว่านะครับดังนั้นก็เลย ว่าจะสร้างกลุ่มปิดขึ้นมาแต่ก็มีประเด็นนะครับมีหลายคนนะครับหลายบ้านก็คอมเมนต์เข้าไป ในประมาณว่ามันเป็นงานแต่งทำไมไม่ให้คนทั่วไปได้เห็นเลย ทำไมต้องทำเป็นกลุ่มปิดด้วยอะไรประมาณนี้นะครับดังนั้นก็เลยเกิดการคิดขึ้นมาใหม่นะครับเอาคอมเมนต์นั้นมาคิดมาไตร่ตรองใหม่ดังนั้นก็เลย ออกมาเป็นไลฟ์นะครับไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับตอนแรกบอสบอยก็บอกว่าไม่ต้องซื้อบัตรไม่ต้องผูกแขนอะไรนะครับแต่ ถ้าจะเป็นกลุ่มปิดจริงๆเนี่ยหลายคนก็จะเข้าไม่เป็นก็พอว่าเป็นกลุ่มปิดก็คงต้องเสียเงินอะไรประมาณนี้ดังนั้นบอสบอยซอแอนก็เลยตัดสินใจ ที่จะไลฟ์ฟรีผ่านเพจนะครับก็มาลุ้นกันว่าอาจจะเป็นเพจหมอลำใจเกินร้อยหรือว่าบอยศิริชัยหรือว่าแอนอรดีแฟนเพจอันนี้ก็ต้องรออีกหนึ่งครั้งแต่แฟนคลับหรือว่าบุคคลทั่วไปรับรองว่าได้ชมได้เห็นงานแต่งบอสบอยซอแอนวันที่ 29 อย่างแน่นอนไหนลองมาฟังนะครับจากปากบอสบอยซอแอนกับประเด็นนี้กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็การตัดสินใจในครั้งนี้นะครับในการทำไลฟ์งานแต่งแบบเปิดเผยนะครับไปทั่วโลกแฟนคลับหรือว่าคนทั่วไปก็จะได้ชื่นชมในงานแต่งครั้งนี้
ตอนแรกอ่ะบอยว่าคือบอยก็คุยกับพี่บีนั่นแหละ เรื่องการทำกลุ่มที่เราจะไลฟ์สด แล้วทีนี้มันก็เลยมีคอมเมนต์พี่ๆหลายคนอาจจะไม่เข้าใจเนาะ บางคนก็แบบว่า คืออันที่เราทำกลุ่มก็คือ สามารถเข้าได้ทุกคนหมายถึงว่าผู้ใดสิผูกแขนพี่บีก็เลยว่า ตอนนี้ก็คือจะมีแฟนคลับที่เขาอยาก แสดงความยินดีด้วยและอยากร่วมผูกแขนคือบางคนอาจจะไม่ได้มาแล้วอยากร่วม ช่วยค่าดองอย่างประมาณนี้หยอดกระปุกที่เราเคยคุยกันในบ้าน EB ถ้างั้นเราให้สิทธิ์ เข้ากลุ่มไหมเราตั้งกลุ่มไหมอะไรประมาณนี้ก็คุยกันกับพี่บีเนาะแล้วก็เลยตั้งเป็นกลุ่ม แล้วก็จะไลฟ์สดในกลุ่มอะไรประมาณนี้ แล้วทีนี้ก็เลยผมก็เลยไปเห็นคอมเมนต์ซึ่งจริงๆผมก็คิดในใจอยู่แล้วอ่ะจริงๆก็อยากไลฟ์ฟรีอยู่แล้วเนาะแต่ว่าพอดีพอมันมีแบบแฟนคลับในกลุ่มหนึ่งที่ท่านช่วย หยอดกระปุกกันเสียนะเขาก็เลยเป็นถ้างั้นเราก็ให้ความพิเศษสำหรับแฟนคลับที่ช่วยเอาไปมากก็เลยแบบเราไปเจอคอมเมนต์เพิ่นก็เบาถึงของเพิ่นอยู่ว่าเอางานแต่งทันทีคือบ่ไหลฟรีโหลดก็เลย จริงๆคือบ่ได้มีเจตนาว่าสิเก็บเงินอีหยังเลยครับ
อย่าเพิ่งคิดหลาย
บ่ พี่น้องอย่าคิดลึกแล้วทีเนี้ย คือบางท่าน ถึงไม่คือเราไม่ได้ระบุอยู่แล้วใช่ไหมครับว่า ต้องหยอดกระปุกเท่าไหร่เท่าไหร่อย่างสินะหมายถึงว่าใครอยากเข้าก็คือเข้าเลยพี่วีก็เลยว่าถ้างั้นเราทำกลุ่ม เหมือนกับกลุ่ม ไม่ใช่กลุ่มปิดอะตั้งกลุ่มเฉยๆแล้วใครแอดเข้าไปก็คืออนุมัติหมดอะไรประมาณนี้ไหม อะไรแบบตัดปัญหาคือแม่ๆบางคนก็บ่เข้าใจเพราะแต่ว่าถึงว่ากลุ่มเนี่ยกสิมองว่ามันเป็นกลุ่มปิดก็เลยโอเคถ้างั้นก็ไลฟ์ฟรีไลฟ์สาธารณะผ่านเพจไปเลย แล้วก็ในส่วนของท่านที่จะหยอดกระปุกหรืออะไรก็ติดต่อพี่แอดมินตรงนั้นเป็นเรื่องของ แฟนคลับที่เพิ่นจะเป็นโครงการของเพิ่นเนาะอันนี้มันไม่ใช่เรื่องของบอยที่บอยจะพูดแต่ว่าหมายถึง บอยเห็นคอมเมนต์ที่ เว้าถึงว่าแบบหาเงินอย่างสินะก็บ่สำบายใจอันนี้มันไม่ใช่นะครับ บอแมนก็สรุปเราก็จะไลฟ์ฟรีนั่นแหละก็ขอบคุณมากที่แนะนำแต่ว่า คือบ่ต้องคิดว่าบอยสิมาคิดเรื่อง ที่มันซับซ้อนไปกว่านั้น ก็ดีแล้วล่ะครับมันหลายคนหลายคิดซอยกัน
แต่ว่าลูกบ้านเขาได้ลิงก์เหมือนเราเด้ คือผู้ใดคือเขาหูอยู่แล้วว่า ทุกคนอยู่นำเฮาแล้ว อยู่แล้วสิเฮาก็ให้เขาเบิ่งแต่ว่า อัน สิ่งเดียวที่เฮาคิดก่อนนี่ก็คือเฮาบ่อยาก
เห็นคนหยอดกระปุก
ให้พี่น้องคนที่สนับสนุนเฮาตลอดอะคือเฮาอยากให้เพิ่นเห็นก่อนแหมคือหมายถึงว่าอยากให้เขาคุ้มก่อนอยากคันมีหยังก็อยากให้อันนี้ก่อน
เราก็เสียเอาออกมาสาธารณะคือเก่าที่หลัง
แม่นเพราะว่า คือเรารู้ว่าทุกคนช่วยเราอยู่ตลอดเวลาเราก็อยากให้แต่ว่าเราก็ลืมคิดไปในส่วนของมันเป็นงานด้านนอกด้วยอย่างนี้นะคนข้างนอกที่เขาไม่เคย อาจจะไม่เคยแบบไม่เคยซื้อบัตรหรือไม่เคยแบบอะไรเลยก็ เพิ่นก็อาจจะแบบคิดว่าคือพอเปิดลงมันเป็นงานแต่งผู้เจ้าจังซี่เนาะ คนก็คิดจังซั่น จริงๆแล้วบ่ได้มีหยังค่ะ
มันด้วยความฉุกละหุกละบางทีมันก็
เฮาหอดบ่ทันได้คิดหอดนั่นซ้ำเฮาเห็นคอมเมนต์เฮามีไปแล้วไปกันใหญ่แล้วเด้เนี่ยเฮายังมาบอกกันเลยคือแบบเรายังไม่ได้นึกถึงว่า
เออ เออ
อุ้ยเราไม่ได้หวังเงินแล้วพี่บอยก็ไม่ได้คิดว่าแบบสิมาเอาอหย่างเลยแล้วก็บ่ได้คิดแบบ เฮาอยู่นำกันมาตรงนี้เฮาค่อนข้างที่จะชัดเจนเรื่องของเงินเลยเด้อีหลี
เปิดหรือ เปิดหรือ
คือบ่ได้สิมาหวังอีหยังแบบอัน
โอ้ยทุกคน support มาขนาดนี้แล้ว
อันนี้ เฮาให้ คือต่างคนต่างพึ่งพากันเนาะคุณให้คุณสนับสนุนเรามาเราก็ตอบแทนทุกคนไปเหมือนกันสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มเหมือนกัน เราก็คิดว่ามันก็เป็นการแลกกันใจแลกใจ ได้กันทั้งสองฝ่ายจังซี่นะ
<coughs> ปากเสียงเขาคือบ่มีฮะ ยิ่งหอดลง
มันสิรู้เลยเด้
ลืมตาขึ้น เจ้าของแต่งใหม่บ่
คันเว้าฮอดคันเว้าขนาดนี้นี่คือข่อยต้องแต่งใหม่แล้วเด้ เจ้าของแต่งใหม่บ่นะแล้วข่อยสิลบ มันคือหยือว่ะ แต่ว่าฮ้อนอีหลีเนาะบางเว้นนั่น
คือทุกคนจองโรงแรมเลยจองโรงแรมเลยที่ขอนแก่น
ชัวร์แล้ว
มาแต่เช้ามันจังสิได้แฮห
เ
รือผู้ใดมาแต่ทางไกลอ่ะไปบ้านผมก่อน คนดราม่ากันเนาะเออนั่นแหละมัน
มื่อคืนน่ะ เมื่อคืนน่ะรู้ว่าจะแต่งอ่ะแต่ยังไม่ได้ชัวร์เรื่องสถานที่ด้วยซ้ำเราก็เลยยังไม่ได้พูดอะไร
ทุกคนกับหัวหมุนกันเหมือนมันเลยคิด
เออ
บ่ออกแต่ถ้าสมมุติว่าเรื่องผูกแขนหรือเรื่องหยอดกระปุกมันเป็นเรื่องของแฟนคลับที่ พี่แอดมินจะเป็นผู้ดูแลแล้วเป็นโครงการของแฟนคลับซึ่งบอยอ่ะก็ไม่ได้เรียกร้อง
อืม
หรือแอนก็ไม่ได้เรียกร้องแล้วก็เราก็ไม่ควรที่จะพูดเล่าเรื่องตรงนี้แต่อันนี้บอยมาอธิบายแบบกลัวแฟนคลับหลายคนแบบ มอง ในด้าน ไม่ดีแล้วมันจะเข้าใจผิดกันแบบยาวๆอันนั้นก็คือมันก็แล้วแต่ใครสะดวกอยู่แล้วเนาะเราก็ไม่ได้นั่น มันก็แอดมินแต่ละคนเพิ่นก็บ่ได้ว่า
เอาง่ายๆแม่นผู้ใดสิมารวมยินดีกับเฮาบ่ผูกแขนกับเฮาจักบาทเฮาก็บ่ได้ว่าอีหยังคือหมายถึงว่า
ครับ
ทุกคนมาด้วยใจแล้วรักเราสนับสนุนเราเราก็ดีใจแล้วเราไม่ได้บังคับให้ทุกคนแบบว่ามันต้องมาช่วยกันซื้อบัตรต้องมาช่วยกันแบบทำมีกลุ่มปิดต้องซื้อต้องอะไรอย่างเงี้ย คือสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้เราก็ตอบแทนทุกคนอยู่แล้วสิแม่ มันก็เป็นหน้าที่เฮา
เห็นบ่นี่ข่อยได้แต่งงานแล้วเดี๋ยวนี้ ข่อยสิได้เป็นเจ้าบ่าวแล้ว
ยังก็
คือสิอยากอายเนี่ย เจ้าสาวคือสิงามแต่เขาสิกล้ายืนถ่ายรูป ผมก็รู้สึกสงสารเจ้าสาวอยู่นะ แอนอรดีเขาเป็นคนงามแหม เจ้าสิแต่งงานกับข่อยไป
ไปผูกในงานก็ได้ค่ะเพราะว่าในงานน่ะมันมีพิธีผูกแขนอยู่แล้ว
เงินหยอดกระปุกมันเป็นเงิน
คือพี่น้องบ่ต้องโอนก็ได้คั
ม
นผู้ใดสิมาจังสินะ
ันเป็นเงินบ้าน AB อันนี้คือเราอธิบายเราไม่บ่แม่นอันนี้ของ ดึกๆเดี๋ยวเขาผมเข้าไปหา
คันเฮาเว้าเรื่องเงินก็สิมันก็สิว่าอุ้ยเฮาได้จากหม้องนี้เฮาได้จากหม้องนี้เฮาก็เลยบ่ค่อยอยากเว้าเรื่องเงินเด้เพราะว่าก็รู้สึกว่ามันก็เซนซิทีฟนะแต่คนที่เขาอยากสนับสนุนเนาะมันก็อีหลี คือบ้านเราอ่ะมันมีกิจกรรมตลอดเดี๋ยวอีกสักหน่อยหลังจากงานแต่งแล้วก็สิเป็นวันเกิดไอ้บอยดิปะนี่แล้วก็มีผ้าป่าอีกจังซี่คือทุกคนเตรียมเลย <laughs> ว่าสิบอก ทุกอย่างอ่ะแต่ว่าเราไม่เคยเอา
เราก็อยู่กันมาปีหนึ่งแล้ว
เฮาบ่ได้เอาเปรียบไผเด้พี่น้องเฮาบ่ได้เอาเปรียบไผการที่เฮามีเฮาก็ให้คือกันพี่น้องได้มาจังหมู่หนูเฮ็ดบุญหมู่หนูก็
ก็เป็นแบบนี้
คือเอาหมู่เจ้าเป็นหลักไว้ก่อนคือกัน
นี่เด้ก็เก็บเงินมาตั้งแต่มื้อนั้นจนมื้อนี้ก็เลยได้แต่งงานนี่เด้ เจ้าสาวคือสิงามคักแท้ แต่งเป็นงอปลากับอัน ซาไก่บ่ได้
เรามีแต่เว้าจังซี่ล่ะ มีแต่ว่าข่อยงามมีแต่ข่อย
เอากับแม่นแล้วเนาะ
เวลาอยู่ในกลุ่มก็เหมือนใช่ค่ะ อยากผูกแขนก็ใครที่ไม่มาใครที่ไม่ได้มาอะไรเงี้ยคือแบบอยู่ต่างจังหวัดหรือมาไม่ได้ติดงานอย่างเงี้ยก็ถ้าอยากร่วมก็นั่นแหละก็ตามนั้นเนาะตามบัญชีใช่ค่ะส่วนคนที่จะมาแอดมินเขาจะเปิดให้ลงทะเบียนก่อนเพราะว่าอยากจะทราบจำนวนคนคร่าวๆในงานเนาะมันจะได้แบบจัดการได้
ไปบ้าน AB คร่าวๆ
organize เขาก็อยากทราบด้วยอะไรเงี้ยคือทุกคนจะต้องมาลงทะเบียนแล้วก็ต้องมีบัตรเชิญด้วยนะมันจะได้คุมง่ายแม่เขาบอกอย่างนี้
ลงชื่อ
จะได้คุมง่ายบัดนี้ อัน ทุกคนต้องไปลงทะเบียนเดี๋ยวแอดมินเขาจะแจ้งในกลุ่มค่ะ
เดี๋ยวแอดมินแจ้งในกลุ่มนะครับ
ส่วนพี่น้องสิมากับแบบยินดีค่ะงานทั้งงานเช้าและงานเย็นอะไรเงี้ย
ภูมิใจได้น้องไผ่งามเดียว แมนอยู่เฮานี่ล่ะสิบ่รอหมู่
ตั้งเทียกับโซอยู่จ้า เราเข้าใจมาตลอดว่าข่อยมักคนรอแต่ ข่อยบ่ได้มัก คนที่หน้าตาไหม ถ้าได้ก็ดี
นั่น ได้ก็ดีพะนะ
มูเจ้าก็ให้กำลังไอ้
ยัง อุ้ย ทุกคน เดี๋ยวบอยไปสวดมนต์ก่อนนะเนาะปิดไลฟ์ เดี๋ยวไปดูไลฟ์ในกลุ่มนะครับวันนี้เอเย่นมาไลฟ์ฟรีนะครับไปดูไลฟ์ในกลุ่มนะครับ
อาร์มนั่นแหละช้า
EP ที่23นะครับผมไปแล้ว
ไออาร์มช้าเอง
ก็คงจะชัดเจนนะครับในเรื่องของการไลฟ์รับรองว่าได้ชมฟรีอย่างแน่นอนไม่ต้องเสียตังค์ส่วนอีกหนึ่งโครงการหรือว่าอีกหนึ่งจุดประสงค์ที่แอดมินหรือว่าแฟนคลับ รณรงค์อยู่ช่วงนี้นั่นก็คือเผื่อแฟนคลับท่านไหนที่อยากจะผูกแขนบอสบอยซอแอนนะครับไม่ได้จำกัดจำนวนไม่ได้ว่าต้องขั้นต่ำเท่านั้นเท่านี้นะครับแล้วแต่แฟนคลับ นะครับแล้วแต่ใครที่อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของงานแต่งของบอสบอยซอแอนที่แอดมินก็เคยพูดแล้วว่าแฟนคลับเนี่ยหลายคนอาจจะไม่มีเวลาเดินทางไปร่วมงานนะครับดังนั้นอยากจะแสดงความรักแล้วก็อยากจะผูกแขนก็เหมือน ประชาชนเราทั่วไปเหมือนงานแต่งทั่วไปแถวบ้านเรานั่นแหละบางครั้งเราก็ไปผูกแขนผูกอะไรนะครับมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเป็นประเพณีก็อย่าเอาไปดราม่าว่า อยากเห็นอยากจะได้จังเลยอย่างนั้นอย่างนี้นะครับไม่ใช่นะครับมันเป็นความสุขทางใจของคนที่จะทำดังนั้นไม่ได้บังคับไม่ต้องเป็นดราม่านะครับว่าแม่อยากได้จังเลยนะอะไรประมาณนี้มันเป็นเรื่องของกลุ่มแฟนคลับที่เขาต้องการที่จะทำให้ศิลปินแล้วก็เขาก็มันอยู่ในกลุ่มอ่ะคนที่จะทำก็คือทำคนที่ไม่ทำก็ไม่ต้องทำไม่ได้บังคับนะครับยังไงก็ประเด็นตรงจุดนี้ก็หวังว่าคงจะชัดเจน นะครับสำหรับงานแต่งวันที่29ส่วนใครที่อยากจะไปร่วมงานก็อย่าลืมไปลงทะเบียน นะครับก็เข้าไปในบ้าน AB และมีรายละเอียดในการลงทะเบียนถ้าจะไปร่วมงานในครั้งนี้ยังไงก็หวังว่าแฟนคลับคงจะเข้าใจนะครับที่ไปที่มาของในเรื่องของการไลฟ์แล้วก็ในเรื่องของการหยอดกระปุกเพื่อที่จะผูกแขนบอสบอยซอแอนในงานแต่งนะครับชัดเจนแล้วนะครับ